ตัวเลขมหาศาล จารย์เตอร์มีค่าฉีกสัญญา 40 ล้านบาท หลังอดีตแชมป์ไทยลีกสนใจ ถือเป็นกองกลางอนาคตไกลที่โดนจับตามองเป็นอย่างมาก ตั้งแต่การก้าวขึ้นมาเป็นจอมทัพให้กับเมืองทองยูไนเต็ดตั้งแต่ฤดูกาล 2019 สำหรับวีระเทพ ป้อมพันธุ์ แม้ว่าเขาเองจะเริ่มต้นด้วยการเข้าร่วมทีมฟุตซอลของโรงเรียนศรีบุญญานนท์ในย่านนทบุรี ก่อนทำผลงานได้อย่างโดดเด่น ไปเข้าตาสิงห์เอกมัย โรงเรียนปทุมคงคา ยอดทีมโต๊ะเล็กขาสั้นอันโด่งดัง อย่างไรก็ตาม การเล่นให้กิเลนผยอง จนก้าวมาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ ชุดแชมป์อาเซียนคัพ 2022 ทำให้เขาเองได้รับความสนใจจากหลายสโมสร ล่าสุด สโมสรที่เคยเป็นแชมป์ไทยลีกกำลังให้ความสนใจที่จะอยากได้ตัวเขาไปร่วมงานในเลก 2 ซึ่งมีรายงานมาว่าทางเมืองทองยูไนเต็ดตั้งค่าฉีกสัญญาไว้สูงถึง 40 ล้านบาทด้วยกัน โดยสโมสรดังกล่าวก็ต้องการเอาตัวกองกลางทีมชาติไทยชุดใหญ่มาแลกบวกกับเงินสดเช่นกัน เพื่อให้ราคาของจารย์เตอร์ไม่ต้องไปแตะที่ตัวเลข 40 ล้านบาท ซึ่งต้องรอดูกันว่าจะทำให้ผู้บริหารของกิเลนผยอง ใจอ่อนยอมปล่อยตัวกองกลางเบสิกสูงรายนี้ไปร่วมทีมคู่แข่งหรือไม่ เนื่องจากแข้งรายนี้อยู่ในลิสต์ที่ทีมต้องการส่งไปลุยเจลีกในฤดูกาล 2023 เหมือนกัน ซึ่งเมืองทองยูไนเต็ดได้ส่งเทปการเล่นของวีระเทพ ป้อมพันธุ์ พร้อมด้วยพิชา อุทธาและเอกนิษฐ์ปัญญาไปให้กับผู้บริหารของอุราวะเรดไดมอนด์ได้ชมแล้ว รวมทั้งผู้อำนวยการสโมสรของปีศาจแดงแห่งเอเชียได้เดินทางมาดูวันแข่งขันกับตอนซ้อมของทั้ง 3 คนเราด้วย แถมมีรายงานว่าตัวแทนกิเลนผยองจะนำแข้งในสังกัดไปญี่ปุ่นช่วงเดือนมกราคม 2023 เพื่อร่วมงานเปิดตัวศึกเจลีกฤดูกาลใหม่